ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ อย่างค่าคอมมิชชั่นของเซลล์ซิงเกอร์เราบอกแล้วว่าอุ้ยสินค้าที่เขาขายเนี่ยที่ติด top 5 เนี่ยมีหลากหลายตัวใช่ไหมคะ ค่าคอมก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินค้ากันด้วย วันนี้เนี่ยที่ทำเพลทมาให้ดูเป็นตัวเลขคร่าวๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถขายตู้แช่ได้ ก็จะได้ค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,600 บาทค่ะ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าอยู่ที่ประมาณสัก 700 ถึง 1,200 แล้วถ้าเป็นตู้เย็นก็สักประมาณ 500 ถึง 1,600 บาท มันก็มีหลากหลายรุ่นนะคะ แล้วถ้าเป็นโทรทัศน์อีก 850 ถึง 2,400 บาทเลยทีเดียวค่ะ ส่วนโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ 150 ถึง 400 บาท อันนี้คือแค่รายได้ส่วนเดียวที่เป็นค่าคอมมิชชั่น เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งส่วนที่เป็นโบนัส อันนี้จะขึ้นอยู่กับยอดขายรวมแล้วค่ะ ว่าคุณเนี่ยมียอดขายสักเท่าไหร่ สามารถทำยอดขายได้ตามเป้าไหม ยอดขายถ้าสมมุติว่าสามารถทำได้ประมาณ 150,000 บาท รับโบนัสไป 1,500 บาทค่ะ ถ้าสมมุติทำได้เพิ่มขึ้นมาอีก 50,000 เป็น 250,000 โบนัสจะอยู่ที่ 5,000 บาท ทำมากกว่านั้นอีก ถ้าสมมติ 400,000 เนี่ยเป็นประมาณเป็นยอดขาย 400,000 อ่ะตัวโบนัสเพิ่มขึ้นมา 14,000 maximum ที่เขาให้มาก็เนี่ยค่ะประมาณ 600,000 บาทนะคะสำหรับยอดขายคุณก็จะได้ค่าโบนัสไป 25,000 บาท เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วคุณเพนขามีทั้งค่าคอมมีทั้งโบนัสไม่แปลกใจที่คุณพี่เมื่อสักครู่นี้เปลี่ยนอาชีพเลยนะคะ จากที่เดิมทีขายยำเนี่ย
ขายยำ ค่ะ
นี่เลยค่ะเป็นเซลล์ซิงเกอร์เลยคุณ
ใช่ไหม
แล้วก็เรื่องของค่าคอมที่มันถือว่าจูงใจพอสมควรทำให้ธุรกิจเนี่ยยังคงสามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีแบบนี้คุณมันนานมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม